ถือเลี้ยวไปเนี่ย ถือเลี้ยวพี่น้อง ถือเลี้ยวครับพูดอ่ะพูดอ่ะ โดนแล้วพี่น้อง เอาขึ้นฟังได้วะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มาขึ้นมา ตัวแรกในหัวบริทายไปเด้อ ถือตัวซองนี่ครับผม โอ้งามเลยพี่น้อง ช่วยเลย พอดีกินแล้วครับผม เนี่ย มาแล้วครับแต้มสอง แต้มสองของนายหัวของปีนี้ครับผม เนี่ยแต้มสองมาแล้ว ยังอยู่เด้อพี่น้อง ยังอยู่ครับ ยังอยู่ แต้มสองมาแล้ว แต้มสองในหัวมาแล้ว โอ้ โอ้ของถุง เสียน้ำไปก่อนนะ เดี๋ยวเอาแต้มนี้มาใส่ไว้ นี่แต้มหนึ่งครับผม สองแต้ม สองแต้มสวยๆ โอ้ของ เออ สองแต้มแล้ว ถืออีกแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วเห็นไหม โอ้นี่ร้อยไม้ใกล้นี่ นี่ครับเห็นบ่ ถ้ากล้องบ่ค่อยเห็นก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หัวบ่ได้เห็น มีคนถ่ายให้ นี่มาแล้วครับแต้มสามมาแล้ว นี่แต้มสามมาแล้ว หลุดพอดี หลุดพอดี แต้มสามหลุดพอดี เสียน้ำไปก่อน โอ้ลูกดอกกระของ นี่ครับ นี่พี่น้อง แต้มที่สามในหัว โอ้โอ้ เนี่ยสามแต้ม โอ้ถือเสยยิงบักไก่ ถือเสยพี่น้อง พูดอะ ถึกเสยไหม โอ้ยแต้มที่สี่ได้นี่พี่น้องจะขึ้นฟังเลยว่ามาลุ้นน้ำกัน ป่าไหนโอ้ป่าไหนในหัว ว่าเอาดิ โอ้เนาะตัวบุกใหญ่ดินี่ ไข่เต็มท้องอยู่ไว้ลงคืนเดี๋ยวนี้ โถ โอ้ตัวบุกใหญ่ดิป่าไหนนี่ ดูนะดูนะ ดูนะ โอ้ไข่ โอ้ วันไหนในหัวอยู่บ่เอาดิพี่น้อง ถือแล้วป่ะนี่ ถือแล้วพี่น้อง ถือแล้วครับพูดอะพูดอะ ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วยังมา คนหน้าดัง มาแล้ว บอกเราจะกวนหน้าดัง ถือหางเลยตัวนี้ ถือแถวปลายหางเลย ตัวเป็นใหญ่ไปเลยหรอก โอ้คือนั้นยอมแท้ หน่อยนึง เห็นบ่พี่น้อง มาแล้วครับ โอ้ใหญ่อยู่เด้ งามอยู่ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ตัวนี้ โอ้ โห ตัวงามอยู่เด้ เนี่ย โอ้ตัวงามอยู่ มาหน่อยเด้อตัวใหญ่อยู่นี่ โอ้ ตัวน้อยแท้ ตัวน้อยก็ยิงถึกเอ้า ตัวน้อยก็ยิงกันพี่น้อง นี่ นี่ ตัวน้อยน้อยหัวก็ยิงหมดละมือนี่ปลากระบอกอะ ปลาแซ่บเลยครับปลากระบอก ปลาแซ่บเลยปลากระบอก <laughs> นี่ครับ หน่อยๆในหัวก็ยิงหมดเลย หน่อยกับปลาดอกเนาะก็ถือว่า ใส่พอใส่ได้อยู่ดอกใส่แซ่บละ นี่ <laughs> ลอยมา สอง โอ้น้ำขึ้นแล้ว แล้วก็บอก โอ้ย โอ้ย โอ้ขามหัว ขามหัว อู้ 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 ว้าโถมันขึ้นแล้วมันลงเดี๋ยวนี้ ฮะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหน่อยโอ้ตุน มา มาซื้อนี่ก็ค่อยยิง ว้ายบ่ฮอด เอ้าถือเสยไอ้หน่อย ฮะ ถือเสยอ่ะ ฮะ เออ ไม่ซักมาเพีย เจ้าไปเล่นยังอยู่หัน พูดน่ะ ฮะ มันมาลอยน้ำก้นกันมาเหมือนกันนะ ตัวบ่ใหญ่ดอกตัวเนี่ย โดน พูดน่ะ เกี่ยวเห็นปะ เกี่ยว ไอ้น้อย เกี่ยวกันอยืน โอ้ยตัวเนี่ย โอ้ ถืกมินมิน ฮะ โอ้ ใหญ่อยู่ เฮ็ดจั่งใดลูกอยู่เพีย เอิ้นพ่อใหญ่ศักดิ์มายิงข้างกันเนี่ย อึ๊บ มันขึ้นมาอยู่
ได้บอกไงตัวน่ะ
เดี๋ยว น้อยๆ ก็มีด้วยนี่ มันก็มาเรื่อยๆ แม่น นี่แล่นขึ้นมาดิ เสียน้ำก่อน แล่นมาเรื่อยอยู่
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม พี่น้อง รวมยอดให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับผม นี่เรารวมยอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัว 11 ตัวกับตัวที่ขายไป ขายข้าวของ นี่ครับผม ผลงานของหนังสติ๊กยิงปลา ของนายหัวจัดเต็มครับผม ตัวนี้บักใหญ่เด้ กระบอกใหญ่เด้ ตัวนี้บักใหญ่เลยเด้ครับ ตัวนี้ นี่ครับผม ผลงานมื้อนี้ 10 แต้ม 11 แต้มครับผม นี่แหละผลงานของเฮา เอาพี่น้อง ก็บ่มีหยังเว้าหลาย ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวจัดให้เบิ่งอีกอยู่พี่น้อง กำลังเริ่มเลยปลากระบอกอ่ะ อันนี้เป็นเปิดฤดูกาลแรกของนายหัวเด้นี่ ก็พอได้อยู่ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับผม